มาถึงกับฮานาบิกันบ้างนะครับ ใครอยู่ rank ตำนาน rank epic ต้องเจอตัวนี้แน่นอนนะครับ แต่ผมจะไม่เจอในเรื่องของฮานาบิโรมมิ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมมากนะครับ <laughs> แล้วก็ผมว่าขึ้นเทพไปก็น่าจะเจออยู่นะครับ เพราะว่าชาว ชาวธงดาวนี่เล่นกันบ่อยมากสำหรับตัวนี้ไม่ชูก็ชูเลนทอง เอ้ย ชูเลน off อะ ฮานาบิเลนทองครบสูตร ครบสูตรว่ะ มาว่ะมอสโคปมาว่ะมาว่ะมาว่ะ มาว่ะมอสโคป ปล่อยฉันไป ปล่อยฉัน เอ้ยกูตีคลิปโอ้โหกูตีคลิปโชว์และเกาะขึ้นมาสวนสวน ไอ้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 ตีคือมันตีคือโอ้มึงจะตีคลิปอะไรนั่นน่ะเออ บินมาไวจังวะ ใครๆก็ต้องเจอนะครับมา หือหือยังไงซิยังไงซิ เฮ้ยมันเวลสามแล้วเหรอ ไปก็ได้พี่ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับกดตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็ skill หนึ่งมีโล่ skill สองก็เป็นบีนาเมจนะครับ skill สามมันเป็นซีซีนะครับแบบ กดขังได้ผมจำได้อยู่ว่า เวลากด ulti ถ้ามันต้องเล็งมันต้องเล็งด้วยนะครับ ถ้าโดนก็ขัง เหมือนจะมี damage ด้วยนะ ถ้าที่ผมจำได้นะครับผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนี่ <laughs> เป็นแค่เริ่มต้นสำหรับการเล่นง่ายแล้วกันนะนี่มันไม่โดนก็เบาประมาณนี้นะครับมอสโคปแม่งรอหลบเลย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย จริงไหมเนี่ย เดือนจังเลยอะครับน้องๆเดือนจังเลยอะ ซอยซอยไปมันมันยิงทะลุด้วยนะครับมันแบบว่าสมมติว่าผมยิงป้อมมันก็ทะลุไปโดนคนก็ได้นะครับ เย้ย ตะปักเต็มหัวเลยตอนนี้โดนโชกสแลมเข้าไปครับเลยถอยเลย โอเค ตรงเขาน่าจะไปตรงกลางกันเยอะแล้วนะครับ ดูจาก map แต่ว่าเดี๋ยวก็ขึ้นมาแล้วเห็นเขาโยกหัวมาแล้วนะครับ support ไม่ค่อยไปไหนนะ ก็อยู่แต่ในเลนนะครับ เท้าตีไว
You win some, you lose
กระบงกระบองออกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่แล้วมาเคียวนี่เลยเคียวห้า stack carry ออกกันแทบจะทุกคนนะ ที่เท่าที่ผมเห็นนะตัวตีตี
Moon is my best companion.
มาแล้วพี่ พี่ชาย โอ้พี่ชายว้าวอีกแล้ว มาดิ มาดิ carry fighter Chokeslam โอ้โอ้ มึงแรงอะไรขนาดนี้ ตอนแรกผมคิดว่า เอ็ม เอ็ม เกมนี้แบบพวก marksman อะเล่นง่ายกว่า อาร์ วี นะครับ ไม่เลย ไม่เลย ตัวรวมไม่อย่างโหดเลยเกมนี้ แบบฮายาบูซาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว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 ไอตัวเนี้ยฮายาบูซา กูชิออนอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ครับวับวับวับ ไปแกล้งเพื่อนดีกว่าครับเราดันเลนแตกแล้ว เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ป้านี่นี่นี่ตันนี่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  ไม่โดนนี่ เลือด fighter มันอยู่ในตัวมันต้องเข้าไปแบบนี้ carry ชึบลงมาหัวตายว่ะฮายาเอาให้ อย่าให้ผมต้องเหลืออดอย่าให้ผมต้องเหลืออด เอามาน้องชาย เฮ้ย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 นี่มาอีกแล้วลงหัวกูปาก สวนนี่สวนนี่ สวนนี่ไอ้ชอบมาตอนกูเลือดโลดิสวนนี่ ปั๊บ อือหือสไลด์ออกไปได้โปเตโต้ ไอ้มังกรเลยเพื่อน เก็บเจอกันหน่อยครับ สวยให้ไฮยาบุสะแบกไปเกมนี้แล้วก็แบบว่ายืนตีธรรมดาตีโง่ ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก ดันสุดครับ ดันสุดครับนี่มอสโคบมอสโคบ มอสโคบก็ไม่ไหวอะครับ เปิดก่อนมีปูนแน่นอน
I always remember my enemies. There's much I
มีของแล้วมีของแล้วเดี๋ยวมันเริ่มเราเราจะเริ่มห้าวแล้วนะครับแบบกด ซี ซี กดกด skill หนึ่งอ่ะเพิ่มเพิ่มโล่ปุ๊บซัดเลย เพิ่มโล่ปา ulti ปา skill สองจบ
私に加護を。 We forge ahead together, like two parallel lines.
ก็เป็นฮีโร่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ นี่ฮีกัมมันอ่ะ ฮีกัมมันอ่ะมึงล้วงกูหลายรอบแล้วมึงล้วงกูหลายคนไทยคนไทยด้วย คนไทยด้วยคนไทยด้วยล้วงกูหลายรอบแล้ว
Higanbana knows what I deserve.
ว้าย ตีนนะครับตีนตีนครับตีน ลาลาลาฮายาบุสะ ตีนครับตีน ตายไปสิเอาป้อมดีกว่า ลิดดันดันแบบไม่กลับด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็เกิดกันได้ ก็ถอย
You don't need to reach approval to bloom, Hanabi.
ทัพกันดีกว่านะครับ ไปที่ป้อมกลางกันต่อ เหมือนจะเข้ามาแต่ก็ออกไปก่อนฮะ มาแล้วโอ้โหกด กดแก้แค้นด้วย แต่ก็เอาไม่อยู่ครับเพราะว่าตอนนี้หนึ่งห้าครับพี่ชาย หลุดเดี่ยวโรนัลเด้ และหลอดเกิดแล้วฮะตอนนี้ถ้าเพื่อนยังไม่เอาผมขอไปตีคลิปก่อนเลยกันเพื่อเอาเงินครับ เหมือนถ้าเรากด ซี ซี
Lusting for power.
ต้าน ซี ซี skill หนึ่งอะตรงจังหวะผมว่าก็ดีเหมือนกันนะในในบางจังหวะนะแบบตัวล้วงมันมี ซี ซี กระทำเรานะครับเออมันก็ดีเหมือนกัน
You should learn to be humble. I
อะไรอ่ะ
won't get
ไม่ได้ขยับเลยอ่ะ มันเน้นบวกกันนะเกมนี้มันเปิดเปิดเกิดมาทีครับใส่กันแล้วนะครับ เดินเดินมาแบบใส่กันแล้วเดินมาใส่กันแล้วนะครับ เขาบอกว่าคีปไม่ค่อยต้องฟาร์มเหมือน อาร์ วี เท่าไหร่เน้นบวกให้ได้เปรียบนะ
Burn and bloom.
มีไหมเนี่ย อี ไม่กล้าวะ มันลงหัวทีก็น่าจะเหลืองอยู่ ผมขอด้านคีปไปพลางๆหน่อยแล้วกันนะครับ
Fear. It drowns you in the dark river of your mind.
บางทีมันต้องทำทำเว็บด้วยเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะบางทีมันมันแพ้ไฟไงฝั่งตรงข้ามมันแพ้ไฟแล้วมันมาดันเลยนะครับ แล้วบางทีเป็นคนหลอยแล้วหลอยปุ๊บแพ้เลยไอ้มอสครบนี่ก็หลอยได้นะครับ
I'm not fixated on winning. Not anymore.
เฮ้ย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  มาทำอะไรครับเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่ฟิกก่อนเลยครับ และ ลงมาหีกัมมาหนาไม่โดนอีกแล้ว ต้องให้เพื่อนเข้าข้างหน้าให้ก่อนนะ นี่
Withered and
That was amazing แต่ไปชูธงดาว ชูธงดาวน้องชาย มาคู่กับฮานาบิอย่างกี้ โอ้ฮานาบิธงดาวอ่ะโอ้โหฮานาบิธงดาวมาคู่กับชูธงดาวแบบนี้ครับ ไม่เหลืออยู่แล้วนี่แล้วเราได้ไอ้ดาบนี่เวลาที่เราเลือดน้อยนะครับมันก็จะมีเกาะ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ตายสี่ครับตายสี่ตายสี่ แต่ถามว่าจบบ้านได้เลยไหมจบได้นะแต่ว่าเรายัง อยากจะ ใส่กันก่อนนะตรงนี้ ใส่กันก่อนนะ มอสโคฟแม่งกดอติมาสวนผม ฮายาบูซาเอาให้ มาดูเลือดแป๊บ อันติเมื่อกี้ถ้าเราโดนอันติมอสโคฟนะมันก็จะมาแบบเด้งข้างหลังเราแล้วมันก็จะซอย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 ของมันนะครับ แล้วเอาหลอดอีกรอบฮะ เริ่มพอ late game พอพวกแคลง carry มีของมันก็เล่นสนุกนะครับมันตีแบบตีไว อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะสับของหรือว่าจะขึ้นเป็นไอ้พวกอ่ามันจะมีให้เลือกว่าเราอยากได้ป้องกันเพิ่มขึ้นหรือว่าโจมตีแรงขึ้นก็สีแดงนะครับนี่นะน้ำยามาแล้วเดี๋ยวคนมีน้ำยา น้ำยาจีน วิวิมาดิมาดิมาดิน้องมาดิน้องมาดิน้อง ตัน อุ้ยอุ้ย โอ้ยแม่งแรงจัด คือเราตีเองเราตายนะไปกดแก้แค้น แต่หลอดเข้าไปแล้วตรงกลาง หลอดเข้าไปตีบ้านแล้ว ปากอีกทีโอ้โหเรียบร้อยแตกปากเอา ปากเลยเพื่อนเออ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันเป็นฮีโร่สำหรับตัว ตัวฮีโร่เริ่มต้นต้องพูดอย่างนี้นะครับใครที่มาเริ่มเล่นใหม่ก็ต้องลองสำหรับตัวนี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าพอ rank สูงๆขึ้นมันอาจจะมีตัวมาทดแทนนะครับเรื่องเรื่องของเลนทอนเอ้ยเลนเลนทอง พวกอีทรงอีเซีย อ่าเกรนเจอร์อะไรพวกนี้ที่เป็น carry meta นะก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่ก็ใครจะฝากกดไลค์กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ